EP แกะกล่องส่องพระแท้วันนี้ก็ได้เช่าหาพระเครื่องวัดปราสาทบุญญาวาสมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ บอกก่อนว่าพิมพ์นี้เป็นหนึ่งในพิมพ์หายากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์สมเด็จมีหน้าตาล้อพิมพ์พระครูมูลนะครับ แต่เป็นพิมพ์ปกโพ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่เจอน้อยมากๆนะครับสำหรับพิมพ์นี้สามารถออกบัตรได้นะครับ แบบนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ผมมีนะครับ พระสมเด็จมีหน้าตาพิมพ์พระครูมูล พิมพ์ปกโพนิยมนะครับ เป็นเนื้อขาว แบบนี้สำหรับพิมพ์นี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นพิมพ์ธรรมดาที่ไม่มีโพนะครับ ตรงนี้ไม่มีตรงนี้จะเห็นแค่เป็นพิมพ์ล้อพิมพ์พระครูมูลธรรมดาไม่มีปกโพ แต่องค์นี้มีปกโพนะครับ ซึ่งค่อนข้างเจอน้อยมากๆ และเป็นพิมพ์มาตรฐานสากลที่สามารถ ออกบัตรกับกลุ่ม พระเครื่องวัดประสาทบุญญาวาสกรุงเทพได้นะครับ นี่ ก็จะมีรายชื่อ กรรมการนะครับที่ ตัดสินในการออกบัตร ก็จะมีประเภท มีชื่อพระเครื่อง เจ้าของพระวันที่ออกบัตร และรหัสโค้ดนะครับ สำหรับรหัสโค้ดนี้ก็สามารถ ไปเช็คได้ในกลุ่มพระเครื่องวัดประสาทบุญญาวาสกรุงเทพ เราจะมี รูป ทุกองค์นะครับที่ออกบัตรอยู่ในกลุ่มครับ องค์นี้ก็ พิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็น พิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ซึ่งมีความ อ่อนช้อยมากๆ องค์นี้นี่ ถือว่าสวยมากๆนะครับ เห็นไหมครับหน้าตาติด ขนาดอยู่ในกรอบ ยังเห็นหน้าตาชัด นี่หน้าตา หูเกต ใบโพครบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบโพ10 ใบ ข้างละ 5 นะครับ นี่ ซึ่ง เนื้อหาก็จะตามสไตล์วัดประสาทนะ นุ่มๆ มี รอยกระแจะ เนื้อแน่นๆ องค์นี้สวยมาก นะครับ หน้าตานี่เด้งเลย นี่วงแขน วงแขน พิมพ์นี้ ส่วนตัวผมยังไม่เจอพระ ที่ทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เป็นพระ ที่ออกวัดประสาท เดี๋ยวเรา มาลอง แกะกรอบกันดีไหม ดูเนื้อชัดๆ แต่เสียดายเนาะไม่ต้องแกะหรอก เลี่ยมค่อนข้างดีเลยครับฝีมือ เก็บงานดี ถ้าเลี่ยมไม่สวยนี่ผมแกะกระจายหมดอะ <laughs> นี่นะครับ สมเด็จ มีหน้ามีตาล้อพิมพ์พระครูมูลปกโพนิยมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ